มาดูกันต่อที่กรอบระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะเราพบความผิดปกติอะไรบางอย่างนะคะเพราะว่าตามหน้าสี่ค่ะบอกว่าจะทำทั้งหมดสี่ ห้าเรื่องนะคะในกรอบระยะกลางระยะยาวสร้างรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตแต่ว่าพอไปไล่ดูนโยบายที่บรรจุไว้ค่ะ เหลือแค่สามเรื่องหายไปสองเรื่องคือลดรายจ่ายแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำ ลดรายจ่ายยังพอทำความเข้าใจได้ว่าน่าจะไปอยู่ในกรอบระยะสั้นแล้วในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายพลังงาน แต่ว่าลดความเหลื่อมล้ำ ถูกลดทอนเหลือแค่แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาซึ่งไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรนะคะ แสดงว่า ความเหลื่อมล้ำนี่มันได้หมดไปจากประเทศนี้แล้วใช่ไหมคะไม่จำเป็นจะต้องมีนโยบายใดๆเพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าลดความเหลื่อมล้ำอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ ดิฉันยังเชื่อว่าท่านนายกเองนะคะสมัยที่ยังไม่ได้เข้าวงการการเมืองเต็มตัวเคยแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งดิฉันยังคงประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคะว่าท่านเห็นว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ยังสนับสนุนแนวคิดที่จะจัดเก็บภาษีทรัพย์สินภาษีมรดกอีกด้วย คำถามก็คือว่าท่านยังคงคิดแบบเดิมไหมคะหรือว่าได้เปลี่ยนความคิดไปแล้ว